บางทีใครที่เจอมรสุมชีวิตแบบนี้นะครับถ้าหากว่าเปลี่ยนซะหน่อยไม่ใช่แค่เปลี่ยนความคิดนะฮะเปลี่ยนอาชีพอาจจะเจอเรื่องดีๆในชีวิตก็ได้จริงไหมครับน้องบี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมจริงสิคะพี่อาร์มแต่วันนี้อย่าเรียกบีเฉยๆนะคะ
สวัสดีครับ
เรียกว่าโค้ชบีค่ะ
โค้ชบี
เพราะว่าจะมาชี้ช่องทางรวยให้คุณผู้ชมค่ะ <laughs> มาติดตามกันเลยนะคะ เช้านี้กับบีกำมลาศพูดถึงเรื่องการสร้างรายได้ขอร้องเพลงนี้ก่อน คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีความคิดดีๆ ในการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างรายได้ทวีคูณ อย่างสองผัวเมียคู่นี้เขาทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็ปังได้ค่ะ นี่เลยค่ะ คุณพี่ลำเพยพันกระโทกอายุ ห้าสิบเก้า ปี ที่เคยขี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง และภรรยาชื่อว่าคุณพี่สุกัญญาอายุ ห้าสิบหก ปี เคยเป็นช่างเย็บผ้าอยู่ที่กรุงเทพค่ะแต่ว่ามาเจอกับช่วงเศรษฐกิจไม่ดีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะคะผัวเมียคู่นี้ก็เลยหันมาลองทำร้านค้าธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ขายซาลาเปาทอดน้ำค่ะ โดยได้รับการแนะนำจากหลาน ซึ่งซื้อสูตรมาจากประเทศจีน เป็นสูตรกวางตุ้งนี่หน้าตาก็จะน่ากินประมาณนี้เลยนะคะ เริ่มแรกขายอยู่ที่จังหวัดชลบุรีได้ ห้า ปี แต่ปัจจุบันย้ายมาขายที่จังหวัดปราจีนบุรีตามตลาดนัดต่างๆ ขายทุกวันไม่มีวันหยุด ขายมาแล้วกว่า สิบ ปีนะคะ ราคาก็ถูกมากๆค่ะ ลูกละ สิบ บาทเท่านั้นเอง มีไส้อะไรบ้าง ไส้หมู ไส้มันม่วง ไส้เผือก ไส้ถั่ว วันหนึ่งเนี่ยนะคะ ขายได้ ห้าร้อยถึงแปดร้อย ลูกนะคะ โอ้โห สร้างรายได้งามเลยนะคะ เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่น บาท โอ้โห ต่อมารายที่สองยังอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ชื่อว่าเจ๊จาค่ะ เจ๊จาวาจาคงคา เกษตรกรหญิงแห่งบ้านปากพลีจังหวัดปราจีนบุรี ที่ปรับเปลี่ยนจากการทำนาอาชีพดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ แต่วันนี้เพื่อความอยู่รอดค่ะ พลิกแพลงมาปลูกบัวฉัตรขายสร้างรายได้เดือนละกว่า สองหมื่น บาทนะคะ เจ๊จาบอกว่าหลังราคาข้าวเนี่ยเกิดผันผวนราคามันไม่คงที่เลย ไหนจะต้องเสียค่าปุ๋ยค่าเก็บเกี่ยว ก็เลยปรับเปลี่ยนผืนนาข้างบ้านสี่ไร่ มาปลูกบัวฉัตรสวยๆแบบนี้ซะเลยค่ะ ขายเป็นกำเพื่อบูชาพระกำละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท ทำให้ทุกวันนี้รายได้จากการขายดอกบัวเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาท หรือเดือนละถึง สองหมื่น กว่าบาทนะคะ เจ๊จาบอกว่าการปลูกบัวเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าลงทุนครั้งเดียว เก็บดอกขายได้ตลอดชีวิตเลย ถ้าเกิดช่วงไหนดอกมันดูน้อยหน่อยก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไป ก็มีทั้งดอกบัวสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ เจ๊จายังบอกด้วยว่าขณะนี้เตรียมขยายพื้นที่ปลูกออกไปอีกสองไร่ด้วยกัน เพราะว่าปริมาณที่ขายมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของคุณลูกค้าแล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาชีพเหล่านี้ยังไงก็ลองนะลองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสกันดูส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมมิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายมิตรรักแฟนข่าวฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับแฟนเพจเช้านี้ที่หมอชิตฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะมาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะทั้งพี่อาร์มพี่ปุ้ยแล้วก็บีด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหแฟนๆมาเป็นล้านคนแน่นอน
โอ๊
อุ้ยสาธุนี่ไงคะดูสิ
ย
อ้าว
คะ
นี่ใครเนี่ยหล่อๆเนี่ย
เอามีแชร์ข่าวเช้านี้ที่หมอชิตในออนไลน์
คือ อ่า
เออ
กันด้วย
ค่
ค่ะ
ครับ
ะมากดไลค์กดติดตามกันได้ฝากแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
ค่ะ อา ขอบคุณล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจออีกทีในบีคลายทุกข์นะคะ
<chuckles> อะ บีคลายทุกข์ วันนี้จะมาคลายทุกข์เรื่องอะไร เดี๋ยวรอฟังน้องบีเล่านะค
ใช่
ครับ
ะ อ่ะช่วงแรกขอบคุณกันก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต